เชื่อว่าหลายคนคงพยายามที่จะกินอาหารสุขภาพ ทาครีมบำรุงผิว ออกกำลังกาย แต่ก็มีไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จในการพิชิตอายุ และรูปร่างที่น่าพอใจ และคนที่ทำได้พวกเขาล้วนใช้เคล็ดลับเหล่านี้ ถ้าอยากดูเด็กให้ทำสามสิ่งนี้ หนึ่ง ให้สังเกตความคิดและคำพูดของคุณ อย่ากังวลถึงว่าคุณแก่แล้วหรืออายุมากแล้ว เพราะความคิดแบบนั้นจะทำให้ดึงดูดความแก่ชราและความมีอายุให้เข้ามามากขึ้น เพราะว่าจิตใต้สำนึกนั้นได้กระทำบางอย่างให้คุณดูเป็นไปตามที่คุณคิด และคุณรู้สึกไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ สอง เปลี่ยนความคิดและความเชื่อในหัวของคุณเอง ให้คิดว่าเรานั้นดูเด็กและเต่งตึงตลอดเวลา เพื่อที่จะลบภาพความแก่ในหัวของคุณออกไป เพราะว่าถ้าคุณเชื่อว่าตัวคุณนั้นกำลังเสื่อมหรือว่าถดถอย ร่างกายและเซลล์มันก็จะเปลี่ยนตามความคิดของคุณ และถ้าหากคุณไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็ควรที่จะคิดในสิ่งที่ตรงกันข้าม นั่นก็คือการนึกถึงความอ่อนเยาว์ที่คุณต้องการ คิดถึงแต่สิ่งนี้เท่านั้น ให้จำไว้ว่าอะไรที่คุณไม่ต้องการ อย่านึกถึงมันเด็ดขาด ข้อสาม ให้คุณใช้ชีวิตอยู่ในคลื่นความสุขที่คุณสร้างขึ้นเองจากภายใน แวดล้อมตัวคุณเองด้วยผู้คนที่คิดดี คนที่ยังคงมีพลัง มี energy ยกตัวอย่างเช่น คนที่เขาอายุยังน้อย ลองหากิจกรรมที่เราเคยทำตอนเด็กๆ เอามาทำใหม่ ทำบ่อยๆ คิดแบบเด็ก คิดอย่างตรงไปตรงมา มองหาแต่เรื่องที่สนุกเท่านั้น สิ่งที่ทำให้เราหัวเราะได้ทั้งวัน และถ้าคุณทำสามข้อนี้ได้ รับรองว่าไม่ถึงหนึ่งเดือน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง